せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
นิยายเรื่องนี้นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่สิบเจ็ด เคล้ง
เป็นความจริงหรือ
ท่านเสนาบดีทิ้งตะเกียบลงในถ้วยข้าว พลางตะคอกเสียงดังจนทุกคนสะดุ้ง
เย่ชิง เจ้าเปิดเผยตัวตนเช่นนั้นหรือ มิใช่เจ้าบอกเองหรอกหรือว่าการตั้งโรงทานนี้ต้องดำเนินไปโดยปกปิดเป็นความลับ เช่นนี้แล้วการแจกทานแผ่เมตตาแก่คนยากไร้จะสำเร็จหรือ นี่เจ้าตั้งใจจะทำให้บิดาของเจ้าตกต่ำอย่างนั้นหรือ
หยวนซิ่นซือหันมาตะคอกใส่บุตรสาวรัวเร็วด้วยสีหน้าทะมึงทึ่งชนิดที่ว่าหากเอาถ้วยข้าวปาใส่หน้านางได้คงทำไปแล้วชิงลี่แค่นหัวเราะในใจ ฮะครอบครัวกลมเกลียวมากไหมล่ะ ลูกเปล่านะเจ้าคะแม้แต่ขัดคำสั่งท่านพ่อลูกยังไม่กล้าแล้วนี่เป็นคำตรัสขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้มีหรือลูกจะกล้าทำเป็นล้อเล่นชิงลี่วางตะเกียบลงทำเป็นก้มหน้าตัวสั่นกล่าวด้วยความร้อนใจ
เช่นนั้นหูหยินมู่เล่านางรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าคือคนที่ไปแจกข้าวต้มที่โรงทาน
ท่านเสนาบดียังคงตะคอกถามไม่มีท่าทีจะปล่อยไปง่ายๆบรรยากาศตึงเครียดกดดันจนบ่าวไพร่ลงไปหมอบตัวสั่นอยู่กับพื้นกลัวว่าตนจะโดนหางเลขไปด้วย ท่านพี่ท่านอย่าดุลูกสามเลยนางไม่ได้ตั้งใจข้าได้ยินจากฮูหยินมั่วว่าเป็นเพราะลูกสามทำป้ายหยกหล่นไว้ตอนนี้ทุกคนจึงล่วงรู้ตัวตนของลูกสามกันหมดไม่ว่าใครในเมืองหลวงต่างก็พูดถึงเรื่องนี้กันทั้งนั้นเจ้าค่ะเนี่ยหลิงน่ารีบสุมเชื้อเพลิงให้สามีนับว่าความพยายามของเนี่ยหลิงน่าได้ผลทีเดียวเมื่อท่านเสนาบดีมีสีหน้าราวกับจะลากหยวนเย่ชิงไปโบยให้ตายคามือ
เย่ชิง เจ้าผิดพลาดเช่นนี้ได้อย่างไร เช่นนี้แล้วเจ้าผีร้ายตนนั้นจะยอมออกไปจากจวนเราหรือ
ท่านเสนาบดีตะคอกเสียงดังด้วยความเครียดจากหน้าที่การงานที่หนักหน่วงในระยะนี้อีกทั้งความรู้สึกไม่สบายใจที่กรุ่นอยู่ในอกกับความคิดที่ว่าตนกำลังอยู่รวมกับภูตผีตลอดเวลาตอนกลางคืนหยวนซิ่นซือจึงนอนหลับๆตื่นๆทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดง่ายกว่าปกติมาก ท่านพ่อ ลูกไม่ทันระวัง อภัยให้ลูกด้วย ชิงลี่ก้มหน้าพูดเสียงสั่นเครือ สามแม่ลูกลอบยิ้มสาแก่ใจ หลิงจูมองเด็กสาวที่มีใบหน้าซีดเผือดด้วยแววตาหมายมาด ความแค้นเรื่องที่อีกฝ่ายเล่นงานสาวใช้ข้างกายยังไม่ได้ชำระให้เสร็จสิ้น นางเย่ชิง สุดท้ายก็ได้เป็นบุตรีสุดที่รักของท่านพ่อเพียงไม่กี่วัน รอจนท่านพ่อเลิกให้ความสนใจเจ้าก่อนเถอะ คอยดูว่าข้าจะทรมานเจ้าอย่างไรบ้าง ท่านพ่อโปรดระงับอารมณ์ก่อนเถิด น้องสามคงไม่ได้ตั้งใจ อีกทั้งจวนเราก็ตั้งโรงทานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ลูกคิดว่าเรื่องอาจไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิด บางทีเจ้าผีร้ายตนนั้นอาจจากไปตั้งนานแล้ว หลิงผิงพูดขึ้นมา ราวกับจะช่วยหยวนเย่ชิง ทว่ากลับคล้ายราดน้ำมันในกองไฟให้หยวนสิ้นซือ จนเขาตะคอกเสียงดัง
แล้วผู้ใดจะรับประกันได้
อาตมารับประกันได้ น้ำเสียงอ่อนโยนทว่าไม่คุ้นเคย เรียกทุกสายตาในที่นั้นให้หันไปมอง คิ้วของหยวนสิ้นซือยิ่งขมวดเป็นปมกว่าเก่า เมื่อเห็นชายหัวโล้นเตียนแต่งกายเหมือนผู้ทรงศีล
ไต้ซือท่านนี้คือผู้ใด แล้วเข้ามาในจวนข้าได้อย่างไร
เขาถามเสียงเคร่งเครียดกดดัน ทว่าไต้ซือกลับเผยยิ้มคล้ายมีคล้ายไม่มี ก่อนเอ่ยแนะนำตัว
อาตมามีนามว่าเปียนหุยซาน
สิ้นเสียงนี้หลายคนก็พลันสะกิดใจ รู้สึกคุ้นชื่อนี้ ราวกับเคยได้ยินจากที่ไหน เปียนหุยซาน หนิงเจียวฮูหยินรอง ผู้แต่ไหนแต่ไรมา มักอยู่เงียบๆ ไม่มีปากเสียงหรือออกความคิดเห็นใด พึมพำเบาๆก่อนจะเบิกตากว้าง ท่านก็คือไต้ซือผู้ถูกขนานนามว่า หุยซานผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน ใช่หรือไม่ หนิงเจียวที่คนในจวนต่างก็รู้ดี ว่าชื่นชอบวัดและเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงใด อุทานออกมาเสียงดัง พอหยวนสิ้นซือได้ยินก็ตกตะลึงไปเช่นกัน เปียนหุยซานยิ้มบาง แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงนิ่งเย็นดุจหยดน้ำที่ไหลกลิ้งบนกลีบดอกบัว
ใช่แล้วอย่างไร ไม่ใช่แล้วอย่างไร
คำตอบไม่อวดอ้างตนเช่นนี้ ส่งผลให้หนิงเจียวมีสีหน้าเลื่อมใสทันที ทั้งนางยังสังเกตเห็นว่ากลางหน้าผากไต้ซือผู้นี้มีไฝสีดำเรียงกันสามเม็ดเป็นแนวตั้ง อย่างที่นางเคยได้ยินมา ต้องเป็นท่านแน่ๆ นางใฝ่ฝันอยากพบเจอไต้ซือท่านนี้มาเนิ่นนานแล้ว เปียนหุยซานนั้นเป็นพระที่มีชื่อเสียงอย่างมาก เมื่อราวสามสิบปีก่อน เขาปรากฏตัวอย่างลึกลับ ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางตอนใต้ และได้เอ่ยทักว่าจะเกิดเหตุโรคระบาดครั้งใหญ่ในเมือง ทุกคนต่างหัวเราะ ไม่มีใครเชื่อถือไต้ซือปริศนาอยู่แล้ว ทว่ากลับเกิดเรื่องร้ายขึ้นจริงๆ โรคระบาดแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เกินจะยับยั้ง จนอดีตฮ่องเต้ต้องมีรับสั่งให้เผาเมืองทั้งเมือง เพื่อหยุดยั้งการระบาดของโรค เหตุการณ์นั้นส่งผลให้เกิดกลุ่มกบฏชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ลุกฮือขึ้นมาล้มล้างราชวงศ์ไป โดยพวกเขาเป็นกลุ่มชาวบ้านบางส่วนที่หนีมาจากการเผาเมืองในครั้งนั้นได้ ว่ากันว่าหัวหน้ากบฏก็คือบุตรชายของเจ้าเมืองที่ถูกเผาทั้งเป็นนั่นเอง ในยามนั้นทุกคนอดคิดไม่ได้ว่าหากเชื่อคำของไต้ซือท่านนั้นแต่แรกก็คงไม่เกิดการสูญเสียรุนแรงถึงเพียงนั้น อีกครั้งหนึ่งคือไต้ซือเปียนหุยซานได้ทำนายเมืองหนึ่งเอาไว้ว่าจะเกิดภัยแล้งที่หนักที่สุดในรอบสิบปี ให้กักตุนน้ำไว้ให้มากที่สุด คราวนี้ผู้คนไม่มีใครกล้าล้อเล่นกับคำพูดของเขา จึงทำตามและรอดพ้นวิกฤตแล้งหนักในคราวนั้นมาได้อย่างหวุดหวิด ว่ากันว่าท่านไต้ซือผู้นี้มีญาณหยั่งรู้ความลับของสวรรค์ ชาวบ้านทุกหย่อมหญ้าทางใต้ต่างสรรเสริญไต้ซือท่านนี้ ทว่าจู่ๆวันหนึ่งเขาก็หายไปอย่างลึกลับ ช่างเป็นปริศนาไม่ต่างจากยามที่ท่านปรากฏตัวขึ้น กระนั้นแม้กาลเวลาจะผ่านพ้นไปนาน ผู้คนก็ยังพูดถึงเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของท่านมาจนถึงปัจจุบัน ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะมีบุญได้พบเจอไต้ซือผู้หยั่งรู้นรกสวรรค์ที่เมืองหลวงจิ้นโจวแห่งนี้ ท่านไต้ซือเจ้าคะ ท่านมาเยือนจวนของเรา เพราะล่วงรู้ว่าจวนเราถูกวิญญาณร้ายกาจสิงสู่ใช่หรือไม่เจ้าคะ อันหนิงเจียวเอ่ยปากถามไทยด้วยน้ำเสียงเคารพนบน้อม ยิ่งกว่ายามพูดกับท่านเสนาบดี ดวงตาทั้งสองของนางเปล่งประกายศรัทธาอย่างแรงกล้า
ขออภัยด้วย วันนี้อาตมามิได้มาเพื่อกำจัดผีร้าย
คำตอบปฏิเสธตรงๆจากไต้ซือส่งผลให้ท่านเสนาบดีมีใบหน้าคล้ำลงหลายส่วน เปียนหุยซานเห็นดังนั้นจึงยิ้มน้อยๆพลางอธิบาย
จวนแห่งนี้ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของไอมารปีศาจ ทั้งยังเป็นที่ที่สว่างจ้า เสียจนไม่มีภูตผีตนใดสามารถอาศัยอยู่ได้เป็นอันขาด
ท่านไต้ซือหมายความว่าอย่างไรหรือเจ้าคะ ฮูหยินรองเอ่ยถาม แต่น้ำเสียงและสีหน้าบ่งบอกว่าเชื่อถือไปแล้วเก้าส่วน
อาตมาเดินทางไกลมาจากบุรพาทิศระหว่างที่เดินผ่านสถานที่แห่งนี้กลับถูกแสงสีทองที่ปกคลุมรอบจวนดึงดูดความสนใจเอาไว้อาตมาไม่ได้เห็นแสงสีทองเข้มข้นถึงเพียงนี้มานานนับสิบปีแล้วจึงเข้ามาดูให้แน่ชัดว่าเป็นสิ่งใดกันแน่ต้องขออภัยทุกท่านที่อาตมารุกล้ำเข้ามาเช่นนี้
ท่านไต้ซือท่านว่าที่นี่สว่างจ้าจนมิอาจมีภูตผีตนใดสิงสู่ได้เช่นนั้นหรือเจ้าคะ
ถูกต้องตราบใดที่มีแสงสว่างที่ครอบคลุมจวนไว้เช่นนี้แม้แต่เซียนหรือปีศาจที่บำเพ็ญเพียรจนแก่กล้ายังยากที่จะกลายกล้ำ
ทุกคนมีสีหน้านับถือโดยเฉพาะฮูหยินรองอันหนิงเจียวชิงลี่เองก็แสดงสีหน้าอู้หูโอโหไปกับเขาด้วยเช่นกันทั้งที่ใจจริงแล้วอยากระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นไต้ซือตรงหน้านี้ก็คือนักต้มตุ๋นที่ชิงลี่สั่งให้อาตงไปควานหามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะโดยหยิบยืมชื่อเปียนหุยซานไต้ซือผู้โด่งดังเมื่อหลายปีก่อนมาใช้เธอไม่กลัวความแตกด้วยไต้ซือผู้นั้นได้หายสาบสูญไปนานแล้วและชิงลี่ยังบอกให้เด็กหนุ่มพยายามเลือกคนที่มีรูปลักษณ์ใกล้เคียงกับเปียนหุยซานตัวจริงตามที่ได้ยินคำเล่าลือมายิ่งในยุคนี้ที่ไม่มีกล้องจับภาพหรือเอกสารยืนยันตัวตนที่เป็นหลักฐานชัดเจนจึงยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่หากหยวนสิ้นซือเกิดสงสัยขึ้นมาก็ทำสิ่งใดไม่ได้มากทั้งการแสดงของเจ้านักต้มตุ๋นคนนี้ยังใช้ได้ทีเดียวแม้แต่เธอที่รู้ความจริงทุกอย่างพอฟังแล้วก็ยังอดรู้สึกเลื่อมใสไม่ได้หยวนหลิงถิงเห็นสีหน้าบิดาแล้วก็ต้องลอบกัดฟันหากปล่อยให้ดำเนินต่อไปเช่นนี้นางเย่ชิงก็คงได้ประโยชน์ไปอีกเช่นเคยนางลอบสบตากับมารดาก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงสุภาพ ท่านไต้ซือข้ามีข้อสงสัยเล็กน้อยว่าในจวนเสนาบดีอันกว้างใหญ่แห่งนี้สำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาคาแรกอย่างท่านไม่ทราบว่ารู้ได้อย่างไรว่าห้องอาหารอยู่ที่นี่ท่านเดินมาถูกทางราวกับมีคนเขียนแผนที่นัดแนะท่านมาอย่างไรอย่างนั้นถ้อยคำของเด็กสาวแฝงคำกล่าวหาอันน่าตื่นตระหนกทว่ากลับสะกิดใจใครหลายคนในที่นั้นเปียนหุยซานยังคงมิคลายท่าทีสงบนิ่งแววตายังคงกระจ่างใสดุจกระจกที่ส่องสะท้อนแต่ความจริงเท่านั้น
ขอตอบคุณหนูท่านนี้ตามตรง ระหว่างที่พ่อบ้านให้อาตมานั่งรออยู่ในเรือนรับแขก อาตมาเห็นแสงสีทองเล็กกลมดุจหิ่งห้อยลอยไปมาคล้ายเชิญชวน อาตมาจึงตัดสินใจเดินตามมันซึ่งลอยมาถึงที่แห่งนี้
พูดจบเปียนหุยซานก็มองตรงไปยังหยวนเย่ชิงแล้วเอ่ยต่อ
เจ้าแสงนั้นลอยแล้วหายไปในตัวคุณหนูท่านนั้น
ทุกคนหันไปมองเย่ชิงตามการชี้ของไต้ซือ ชิงลี่นิ่งงัน ซึ่งครั้งนี้ไม่ได้มาจากการแสดง แต่เป็นเพราะเธอเริ่มตื่นตระหนกขึ้นมาแล้วจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชักจะออกทะเลแล้วนะ
มิทราบว่าไม่นานมานี้พวกท่านได้ทำบุญอันใดหรือไม่
นักแสดงของเธอยังสวมบทบาทต่อไป ชิงลี่รีบอ้าปากรับไม้ต่อทันที เจ้าค่ะท่านไต้ซือ ข้าน้อยเย่ชิงเพิ่งฟื้นจากการป่วยหนัก บิดาจึงได้ตั้งโรงทานแจกข้าวต้มเป็นเวลาสามสิบวัน โดยที่ปกปิดชื่อเสียงเรียงนามเอาไว้ ด้วยคิดว่าการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จึงจะเป็นการทำบุญที่แท้จริง
เช่นนั้นอาจเป็นไปได้ว่าแสงสีทองนี้คือศรัทธาอันแรงกล้าจากชาวบ้านนับพันคนที่อวยพรให้พวกท่านนั่นเอง
เกือบทุกคนในที่นั้นมีสีหน้าเข้าใจโดยพลัน ทั้งยังโล่งอกที่การทำผิดพลาดของเย่ชิงนำมาซึ่งผลดี ท่านเสนาบดีรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมมากนัก ชิงลี่ภายนอกดูสงบนิ่ง ทว่าภายในใจนั้นคล้ายกับกระต่ายที่ถูกไฟเผาก้น รู้สึกว่าไต้ซือตัวปลอมที่เธอว่าจ้างมาเริ่มควบคุมการแสดงของตนเองไม่ได้ พูดจาเกินบทบาทตามที่ตกลงกันไว้มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งยังคล้ายจะหาเรื่องเดือดร้อนมาให้เธอเสียด้วย
ที่ท่านกล่าวว่าแสงหิ่งห้อยเหล่านั้นหายลับเข้าไปในกายบุตรีของข้า นั่นตีความได้ว่าอย่างไรหรือ ท่านไต้ซือ
หยวนซิ่นซือเอ่ยถาม ทุกคนหันกลับไปมองผู้ทรงศีลด้วยแววตารอคอย โดยเฉพาะชิงลี่ที่จ้องเข้าไปในดวงตาของเขาอย่างคาดหวัง อย่านะ อย่า อย่าพูดอะไรบ้าๆนะเว้ย เป็นครั้งแรกที่หญิงสาวนึกอยากสื่อสารผ่านดวงตากับคนอื่นได้จริงๆ ทว่าเรื่องมันไม่ง่ายดายเช่นนั้น เมื่อเปียนหุยซานเอ่ยออกมาในที่สุด
แสงนั้นอาจหมายถึงโชคเจ็ดชั้น คุณหนูท่านนี้กำลังจะมีโชคใหญ่เป็นแน่แท้
คล้ายกับมีเสียงระฆังดังเง่งงางอยู่ภายในหัวกลมเล็กของเธอ ชิงลี่นิ่งขังไปชั่วอึดใจ หากเป็นไปได้ ในตอนนี้เธออยากจะกระโดดถีบเจ้าพระปลอมนี่ให้กลิ้งออกนอกจวนไปเลย ในฐานะที่เล่นใหญ่เกินค่าจ้าง โชคบ้าโชคบออะไร ไม่ได้อยู่ในบทเว้ย นี่หมายความว่าหลังจากนี้เธอก็ต้องไปเหนื่อยคิดแผนสร้างโชคให้ตัวเองอีกนะสิ แล้วโชคเจ็ดชั้นนี่มันใหญ่ขนาดไหน เธอต้องทำให้อลังการสมกับคำว่าเจ็ดชั้นอีกใช่ไหมเนี่ย บ้าเอ้ย อาต่งไปจ้างมาจากที่ไหนเนี่ย แสดงดีเกิน แล้วบอกได้หรือไม่ว่าโชคนี้จะมาเมื่อใด หยวนหลิงถิงสังเกตเห็นถึงสีหน้าเหวอของเย่ชิง จึงยิ่งไล่เบี้ยถามไต้ซือ ที่นางมั่นใจว่าเป็นนักต้มตุ๋นที่น้องสาวต่างมารดาของนางว่าจ้างมา ด้านเปียนหุยซานก็ดีจนใจหาย เมื่อเขาตอบด้วยแววตามั่นใจ
ไม่เกินวันสองวันนี้แน่นอน
เออแน่ กำหนดเวลาให้เธอด้วย ชิงลี่ยามนี้ รอยยิ้มบนใบหน้าแข็งค้าง ตกลงคือ ตอนนี้เธอเหลือเวลาสองวัน ในการหาโชคเจ็ดชั้น มาหล่นทับใส่ตัวใช่หรือไม่ นางร้ายสาวรู้สึกท้อแท้ เสียจนไม่คิดโมโหอีกต่อไป ปล่อยให้เจ้าไต้ซือปลอม พล่ามต่อไปเรื่อยๆตามใจชอบ ส่วนเธอนั้นจะทำอะไรได้ นอกจากยืนยิ้มด้วยสีหน้าเลื่อมใส ทั้งที่ใจห่อเหี่ยวเป็นดอกไม้ถูกราดด้วยน้ำร้อน ท่ามกลางบรรยากาศอันน่าตื่นเต้นในเช้านี้ จู่ๆพ่อบ้านจง พลันเดินเข้ามายื่นบางอย่างให้ ก่อนก้มลงกระซิบข้างหูหยวนซิ่นซือ ท่านเสนาบดีเบิกตากว้าง จ้องมองสิ่งที่อยู่ในมือ ก่อนหันมามองไต้ซือเปียนหุยซาน และบุตรสาวคนที่สาม ด้วยสายตาลึกล้ำเป็นประกาย จนชิงลี่ขนลุกชัน หยวนซิ่นซือกำลังมองเธอ ด้วยสายตาราวกับว่ากำลังตีราคาสิ่งของอีกแล้ว ผู้เป็นใหญ่ของบ้านลุกขึ้นยืน แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มกังวาน
มีเทียบเชิญจากพระชายาหานเซียนอิง ให้เจ้าไปงานมู่หลันผลิบานในปีนี้ด้วย ชิงเอ๋อ
ประโยคสั้นๆนี้ทำเอาทุกคนต่างตื่นตะลึง โดยเฉพาะสามแม่ลูกที่เบิกตากว้าง ก่อนตวัดสายตาทะมึงทึงมายังเธอแทบจะทันที พระชายาหานไม่เคยส่งเทียบเชิญให้องค์หญิงหรือคุณหนูตระกูลใดที่ยังไม่ถึงวัยปักปิน หยวนเย่ชิงนับเป็นคนแรก ยังไม่นับที่ว่าเย่ชิงเป็นเพียงบุตรของอนุภรรยาไร้ซึ่งคุณสมบัติพื้นฐานในการเข้าร่วมงานมู่หลันผลิบาน ทว่าพระชายากลับส่งเทียบเชิญมาเอง นั่นแสดงถึงว่าพระชายาหานให้ความสนใจในตัวหยวนเย่ชิงมากเพียงใด นี่มันยิ่งกว่าโชคเจ็ดชั้นเสียอีกกระมัง อามิตาพุทธ เสียงของไต้ซือเรียกสติของทุกคนให้กลับมา คราวนี้แม้แต่ชิงลี่เองก็ตกตะลึงไม่แพ้กัน เรื่องเทียบเชิญไปงานอยู่นอกเหนือการคาดหมายของเธอ ทว่ามันกลับช่วยชีวิตเธอได้มากทีเดียว เวลานี้นอกจากทุกคนจะหายสงสัยเธอกับไต้ซือเปียนหุยซานอย่างสิ้นเชิงแล้ว นี่ยังถือเป็นโอกาสดีที่เธอจะได้เปิดตัวให้โด่งดังระเบิดระเบ้อในจิ้นโจว นางร้ายสาวรู้สึกได้ถึงเลือดลมที่ฉีดพล่านไปทั่วสรรพางกาย ไม่ต่างจากความรู้สึกครั้งแรกที่ได้รู้ว่าชื่อเธอเข้าชิงรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมแห่งปี ความรู้สึกที่ว่าคนอย่างโหลชิงลี่ไม่เคยพลาดในสิ่งที่เธอต้องการ หญิงสาวฉีกยิ้มอ่อนหวาน พลางค้อมตัวลงอย่างอ่อนช้อยงดงาม ลูกจะเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ให้ขายหน้าท่านพ่อกับท่านแม่ใหญ่เป็นอันขาด ณเรือนเลี้ยวเย่ เมื่อกลับเข้ามาในเรือนของตนแล้ว ชิงลี่นั่งมองเทียบเชิญในมือตัวเอง ด้วยรอยยิ้ม หากเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเธอในโลกเก่า ก็อาจจะเป็นโชคจริงๆก็ได้ สำหรับหญิงสาวย่างเข้าวัยสามสิบ ที่ยังหาแฟนเป็นตัวเป็นตนไม่ได้อย่างเธอเมื่อถูกร่อนบัตรเชิญเข้างานจับคู่ระดับพรีเมียมแบบนี้ ยายสู้หลิงก็คงจะจีบปากจีบคอ พูดเป็นเชิงว่า นี่มันไม่ใช่โชคเจ็ดชั้นนะยัดหล่อน นี่มันโชคสิบเจ็ดชั้นต่างหาก ไม่รู้หรอว่าผู้หญิงน่ะแก่เร็วกว่าผู้ชายนะยะ รีบหาคนสอยลงจากคานเร็วเข้า คุณหนู ท่านยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อันใดกัน บ่าวเศร้าจะตายอยู่แล้วนะเจ้าคะ เจ้าเป็นอะไรอีกล่ะไม่ดีใจหรือ ข้ามีโอกาสได้เข้างานจับคู่กับผู้อื่นด้วยนะ ชิงลี่ถามเด็กสาวด้วยน้ำเสียงขำๆ ทว่าดูแล้วอีกฝ่ายไม่ขำด้วย คุณหนู ท่านดูสิ พวกเราถูกกำย้อนเข้าเล่นงานเสียแล้ว ที่ไปกลั่นแกล้งผู้อื่น ไม่ให้ประทินโฉมแต่งตัว กลับกลายเป็นว่าปีนี้ ท่านก็ได้รับเทียบเชิญเหมือนกัน เช่นนี้ ท่านก็ต้องแต่งชุดขาว ใบหน้าก็เติมแต่งไม่ได้ เครื่องประดับสักชิ้นก็ห้ามสวม บ่าว บ่าวเศร้านัก ฮือ บ่าวตัวน้อยที่อัดอั้นตันใจเหลือเกิน พูดไปพูดมา ปลายเสียงก็เริ่มสั่นคล้ายจะร้องไห้ งานนี้สำคัญมากเพียงใด หญิงสาวทุกนางในเมืองหลวงต่างรู้ดี คุณหนูของนางได้รับโอกาสทั้งที แต่กลับต้องไปงานในสภาพราวกับกำลังอยู่ในช่วงไว้ทุกข์ เสี่ยวซีรู้สึกคล้ายหัวใจดวงน้อยๆ ถูกบดทับไม่เหลือซาก เอาน่า ข้างามถึงขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องแต่งอะไรหรอก ชิงลี่ไม่ได้พูดเพื่อปลอบเสี่ยวซีไปอย่างนั้น หยวนเย่ชิงเป็นเด็กสาวที่งดงามเปล่งประกายโดยธรรมชาติที่สุด เท่าที่เธอเคยพบเห็นมาในชีวิต แม้ไม่ต้องเสริมเติมแต่งอะไรก็ตาม ดังนั้นเธอจึงไม่กังวลเมื่อต้องไปงานในสภาพหน้าสด ท่านงามเพียงใด บ่าวมีหรือจะไม่รู้ แต่คุณหนูจวนอื่นต้องแต่งมาประชันกันอย่างถึงที่สุด อย่างไรบ่าวก็กลัวว่าท่านจะถูกผู้อื่นบดบังรัศมีเอาได้ ซีเอ๋อ หากเจ้าเดินเข้าไปในสวนดอกไม้แห่งหนึ่ง ทุกหนแห่งละลานตาไปด้วยดอกไม้สีสันสดใสนานาพรัน แล้วมีดอกหนึ่งที่เป็นสีขาวบริสุทธิ์ เจ้าจะไม่รู้สึกหรือว่าดอกไม้ขาวดอกนั้นดูน่าสนใจและมีเสน่ห์กว่าดอกอื่น ชิงลี่เว้นไปนิดให้บ่าวคิดตามก่อนพูดต่อ แล้วก็ใช่ว่าข้าตั้งใจจะไปงานในสภาพน่าสังเวช ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าแล้วล่ะ ว่าจะทำอย่างไรให้ข้าโดดเด่นที่สุด ทั้งที่มีข้อจำกัด เป็นเช่นนี้นี่เอง เสี่ยวซีได้ฟังดังนั้น ก็เงยหน้ามองคุณหนูด้วยความเลื่อมใส ความโศกเศร้าและหดหู่ก่อนหน้า คล้ายปลิวออกจากใจ และถูกแทนที่ด้วยความกระตือรือร้น ว่าจะทำอย่างไร ให้คุณหนูของตนเป็นดอกไม้ขาวที่เปล่งประกายที่สุดในงาน คุณหนูเจ้าคะ แต่คุณหนูใหญ่ คุณหนูรองก็ เสี่ยวซีอดกังวลไม่ได้ว่า ทั้งสามต้องแต่งกายชุดขาวคล้ายกัน กลัวว่าพวกนางสองพี่น้องจะแย่งจุดสนใจไปจากหยวนเย่ชิง นางร้ายสาวพลันเหยียดริมฝีปากแค่นหัวเราะ เสี่ยวซี พวกนางสองพี่น้องหาได้นับเป็นหนึ่งในดอกไม้ไม่ อย่างมากก็เป็นแค่เศษไม้ใบหญ้าที่จะช่วยเสริมรัศมีให้ข้าโดดเด่นยิ่งขึ้นก็เท่านั้นล่ะ แม้จะเป็นสาวใช้คนสนิท แต่เสี่ยวซือก็อดตื่นตะลึงกับถ้อยคำโอ้อวดตนเองอย่างไม่กระดากปากนี้ไม่ได้ ชิงลี่เห็นเด็กสาวเบิกตาโตจ้องหน้าตนเองนิ่ง จึงเลิกคิ้วถามเสียงสูง อะไร ข้าพูดความจริงไม่ได้หรือยังไง เมื่อได้ยินดังนั้น เสี่ยวซีพันรู้สึกอยากจะร้องไห้ขึ้นมาอีกครั้งเสียแล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ